จากเรื่องราวของอาณาจักรขอมนะคะที่ครูอ้อนได้พูดไปเกี่ยวกับขอมไม่ใช่เขมรนะคะจากนักวิชาการสองท่าน ทุกคนก็คงจะพอพิจารณาได้นะคะ ว่าขอมนั้นเป็นใคร และสำหรับคลิปนี้นะคะครูอ้อนก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับขอม ซึ่งทุกคนคงเคยได้ยินและก็คุ้นหูเป็นเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือเรื่องราวของพระร่วงที่เกี่ยวกับขอมดำดิน ขอมดำดินกลุ่มนั้นเป็นใคร และทำไมเขาถึงบอกว่าขอมดำดินนะคะ ซึ่งคลิปนี้ครูอ้อนจะมาพูดเรื่องราว แล้วก็ประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับขอมดำดินให้กับทุกคนฟัง ยังไงเรามาฟังคลิปนี้กับครูอ้อนค่ะ สวัสดีค่ะครูอ้อนจากช่อง Story of Guide วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับเนื้อหาสาระดีเข้าใจง่ายตามสไตล์ครูท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะครูอ้อนจะมาพูดเรื่องราวของขอมค่ะ ซึ่งทุกคนคุ้นหูอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือขอมดำดิน ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวดีๆนะคะครูอ้อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับครูอ้อนได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ และสำหรับเรื่องราวของขอมนั้นนะคะ เขาบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องราวของพระร่วง ซึ่งพระร่วงนี้นะคะ จะเป็นบุคคลที่มีตัวตนหรือไม่ ไม่มีหลักฐานบ่งบอกแน่ชัดนะคะ เพราะว่าตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้ว ไม่มีชื่อพระร่วงในการปกครองนะก็คือไม่มีชื่อพระร่วงว่าเป็นกษัตริย์ในการปกครองประเทศ มีตั้งแต่พ่อขุนศรีตราทิตพ่อขุนรามคำแหงต่อไปเรื่อยๆ ก็ไม่มีชื่อพระร่วง แต่พระร่วงนี้เป็นใครมาจากไหน ซึ่งเขาบอกว่าพระร่วงนี้นะคะ เป็นบุคคลที่มีวาจาสิทธิ์พูดอะไรนะคะ สิ่งนั้นจะต้อง เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เรื่องราวของขอมดำดินนะคะ เกี่ยวเชื่อมโยงกับพระร่วงนะคะ ซึ่งจากหลักฐานภาพถ่ายเก่าก้อนศิลาค่ะ สันนิษฐานกันว่าเป็นขอมดำดินนะคะ อยู่ที่วัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยค่ะ ถูกถ่ายเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบค่ะ ขณะที่พระบาทสมเด็จนะคะ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะคะ ได้เสด็จไปประพาสเมืองสุโขทัย และก็กล่าวในตำนานพระร่วงกับขอมดำดินนะคะ ว่า อนึ่งวัดมหาธาตุนี้ ราษฎรนับถือกันว่าเป็นที่สำคัญนัก เพราะกล่าวว่าเป็นที่พระร่วงก็คือนายสวยน้ำได้ทรงผนวกอยู่ ยังมีสิ่งที่ชี้เป็นพยานกันอยู่คือ ขอมดำดิน ซึ่งตามนิทานว่าดำดินมาแต่นครธม มาโผล่ขึ้นในลานวัดกลางเมืองสุโขทัยเพียงแค่อก เห็นพระร่วงซึ่งผนวกเป็นภิกษุกวาดลานวัดอยู่ ขอมไม่รู้จักจึงถามหาพระร่วง พระร่วงก็บอกว่าให้ขอมคอยอยู่ก่อน จะไปตามพระร่วงมาให้ กายขุนขอมก็เลยกลายเป็นศิลาติดอยู่ที่ลานวัดนั้นเอง ก้อนศิลาซึ่งสมมุติเรียกกันว่าขอมดำดินนี้อยู่ในลานพระมหาธาตุข้างด้านใต้ ที่ยังแลเห็นได้นั้นเป็นรูปมนๆคล้ายหัวไหล่คน ถ้าแม้แต่ศีรษะเข้าก็พอจะคล้ายรูปคนโผล่ขึ้นมาจากดินเพียงหน้าอกได้ อันนี้ก็เป็นพระราชนิพนธ์นะคะ ที่ครั้งสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ที่ได้พระราชนิพนธ์เกี่ยวกับพระร่วงไว้นะคะ ตอนที่ไปประพาสเมืองสุโขทัยค่ะ ตำนานเรื่องราวของขอมดำดินนี้นะคะ ถือว่าเป็นร่องรอยหลักฐานหนึ่งนะคะ ที่สำคัญ อันแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ในเชิงอำนาจทางการเมืองของขอมนะคะ ที่เข้ามามีอิทธิพลในสุโขทัยในช่วงแรก ซึ่งสัมพันธ์กันกับการพบหลักฐานทางโบราณคดีค่ะ จากการขุดค้นพบและก็รูปแบบศิลปกรรมที่ปรากฏจากโบราณสถานต่างๆนะคะ ภายในเมืองสุโขทัย ไม่ว่าจะเป็นวัดพระพายหลวง ศาลตาผาแดง และก็วัดศรีสวายค่ะ หลักฐานที่ขอมดำดินกลายเป็นหินนั้นนะคะ ได้ปรากฏอยู่ที่บริเวณใกล้กับเจดีย์องค์หนึ่งค่ะ ในวัดมหาธาตุ โดยมีลักษณะเป็นรูปมนๆนะคะ คล้ายไหล่คนค่ะ ถ้าเกิดว่าเราต่อศีรษะแล้วเนี่ยจะดูรูปคล้ายคนโผล่หัวมาจากดินค่ะ สูงเพียงหน้าอก เป็นหินที่มีสีเขียวจางนะคะ ถือว่าเป็นหินศักดิ์สิทธิ์รักษาโรคได้สารพัดนะคะ ชาวบ้านนะคะจึงพากันทุบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ นำไปฝนเข้ากับยา มีรสเปรี้ยวค่ะ แล้วก็เค็ม แล้วก็หวานด้วยนะคะ และเชื่อกันว่าช่วยให้สตรีที่ตั้งครรภ์ครั้งแรกคลอดง่ายนะคะ และปัจจุบันนี้นะคะ หินที่เชื่อกันว่าเป็นขอมดำดินเนี่ย ก็มีขนาดเล็กลงเรื่อยๆนะคะ จนสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธนะคะ สยามกุฎราชกุมารนะคะ ต้องประกาศห้ามมิให้ผู้ใดทุบหรือว่าทำลายก้อนหินก้อนนี้อีกค่ะ ปัจจุบันนะคะ หินของขอมดำดินนะคะ ก็ถูกนำมาเก็บรักษาและก็จัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติรามคำแหง ส่วนบริเวณที่เชื่อกันว่าขอมดำดินโผล่ขึ้นมา ก็คือวัดมหาธาตุนะคะ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ก็ได้มีการทำเป็นแท่นปูนนะคะ รอบไว้ให้เป็นหลักฐานของตำนานขอมดำดินค่ะ ทั้งนี้นะคะ ก็ได้มีการสร้างขอมดำดินพบพระร่วงที่ขณะกำลังออกผนวดไว้ ณ วัดตะพังทอง ตำบลเมืองเก่า จังหวัดสุโขทัยด้วยค่ะ ตำนานเรื่องพระร่วงนี้นะคะ มีปรากฏอยู่หลายสำนวนด้วยกันนะคะ ล้วนมีเนื้อหาใกล้เคียงกัน ซึ่งชื่อพระร่วงนี้นะคะ ก็กล่าวคลุมเครือเหมือนกันนะคะ ว่าเป็นกษัตริย์ของกรุงสุโขทัยค่ะ บางก็หมายถึงพ่อขุนรามคำแหงมหาราชบ้างนะ ซึ่งในเมืองสุโขทัยก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่เกี่ยวพันกับเรื่องพระร่วง ไม่ว่าจะเป็นปลาพระร่วงนะคะ ที่เนื้อใส เห็นแต่ก้างนะคะ เวลาว่ายน้ำ ข้าวตอกพระร่วงนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งไม้เช็ดก้นพระร่วงก็มี และโศกพระร่วงก็มีด้วยนะคะ ก็คือช่องเขาขาดที่ว่าพระร่วงเนี่ยลองพระขันฟันภูเขาขาดออกจากกันค่ะ ส่วนทางกัมพูชานะคะ ก็มีเรื่องทำนองพระร่วงนี้เหมือนกันนะคะ แต่เนื้อเรื่องกลับตรงกันข้ามนะคะ ให้ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเป็นพระเอกนะคะ และนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ด้วยนะคะ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในชื่อเรื่องเดโชดำดินค่ะ เพื่อปลุกเร้าคนรุ่นใหม่ค่ะ ชื่นชมความแกร่งกล้าของบรรพชน ซึ่งพระเอกก็คือพญาเดโช ซึ่งคงไม่ใช่ที่มาเป็นหินในลานวัดของวัดมหาธาตุแน่นอนนะคะ เขาบอกว่าที่เอาเรื่องนี้มาเล่านะคะ ก็เพื่อให้อ่านกันสนุกๆ และก็เป็นเรื่องความรู้นะคะว่าพระร่วงเนี่ยแม้จะดูเป็นนิทานนะคะ แต่ก็ไม่ใช่เป็นนิทานธรรมดา เพราะว่าถูกจารึกไว้ในพงศาวดาร และเพื่อนบ้านของเราเนี่ยก็ยังมาตอบโต้เรื่องราวเหล่านี้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวขอมดำดิน คงทำให้ทุกคนเนี่ยพอเข้าใจบทบาทของพระร่วงนะคะ ว่ามีวาจาสิทธิ์มากขนาดไหน และขอมดำดินเนี่ยดำดินมาจากที่ใดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีหลักฐานนะคะว่าเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องที่สร้างขึ้นมานะคะ และเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับไทยในอดีต ซึ่งเราก็คงมองเห็นว่าขอมนั้นมีมาตั้งนาน และคนไทยของเราเนี่ยก็ได้พูดถึงเรื่องราวของขอมเป็นเวลามาช้านานเลยค่ะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงคลิปนี้นะคะครูอ้อนก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน ถ้าทุกคนชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับครูอ้อนได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ